ก็ตอนนี้ผมมาอยู่ตรง food court ของ Queens Mall นะครับ ก็เพิ่งไปฉีดวัคซีนมาเมื่อสักประมาณชั่วโมงที่แล้วนะครับ ก็ตอนนี้ก็ปวดแขนนิดหน่อยแล้วครับ เริ่มปวดแขนครับ แต่ว่า มันไม่น่าเป็นห่วงอะไรมากครับ อาการยังไม่ได้หนักมาก แล้วก็ตอนนี้เนี่ยถ้าคนฉีดที่ New York นะครับเพิ่งเขาเริ่มวันนี้เนี่ยแหละครับวันที่ 30 July ก็นอกจากฉีดวัคซีนฟรีแล้วนะครับ เป็นวัคซีนไฟเซอร์หรือวัคซีนอะไรก็ได้นะครับโมเดอร์นาแล้วก็จอห์นสันแอนด์จอห์นสันถ้าใครฉีดเนี่ยเขาจะมี incentive ให้นะครับ หรือว่าเป็นเหมือนกับ แรงจูงใจให้อยากมาฉีดนะครับ เขาก็จะแจกเงิน 100 นะครับ แล้วก็มีสิทธิ์ให้เราลุ้นเงินเพิ่มอีก 2,500 เหรียญนะครับ เป็นเหมือนกับจับฉลากลอตเตอรี่นะครับ ก็คือตอนนี้เนี่ยผมเพิ่งได้เป็นเหมือน debit card ที่มีเงินอยู่ในนั้นเนี่ย100 เหรียญ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ แปลกดีนะครับ เพราะว่านอกจากที่จะฉีดวัคซีนดีๆ ฟรีได้แล้วเนี่ยเขายังมีให้ตังค์เราเพื่อที่จะไปฉีดอีกนะครับ มันก็เป็นผลพลอยได้นะครับสำหรับคนที่อยากฉีดอยู่แล้ว แล้วก็ได้เงินเอาไปใช้เป็นเหมือนค่าขนมอะไรด้วยนะครับ 100 เหรียญใน New York City เนี่ยหรือว่าแถวโซนพวกแมนฮัตตันอะไรพวกนี้นะครับ มันคงไม่ได้เยอะมากหรอกครับ มันก็คงอยู่ได้สักประมาณอาทิตย์หนึ่งนะครับ ถ้าใช้อย่างประหยัดประหยัด พอฉีดเสร็จเนี่ยเขาก็จะมีเมล confirm มานะครับว่าเราฉีดเสร็จแล้วเราก็ให้เราไปรับ incentive ซึ่ง incentive อันนี้เนี่ยนอกจากไอตัว 100 เหรียญเนี่ยเขาก็ยังมี option ให้เราเลือกนะครับว่าเราจะเลือกเป็น 100 เหรียญอันนี้ หรือว่าจะไปเอาแบบพวก ticket ในการเดินทาง หรือว่า ticket ในการเข้าไปชม museum อะไรต่างๆนะครับ แต่ว่าผมเลือกเป็น 100 เหรียญเพราะว่าผมจะใช้ได้อย่างอิสระมากกว่านะครับ แล้วก็ นี่ add เข้าไปใน Apple Pay แล้วนะครับ First Dose Pfizer เนี่ยผมรับวันที่ 30 July นะครับ ก็เดี๋ยว ผมไม่ได้อยู่ New York ครบในช่วงเวลาที่จะฉีดเข็มโดส 2 แต่ว่าเขาก็บอกว่าเดี๋ยวไปฉีดที่จอร์เจียได้นะครับ มันรับลิงก์ระบบกันทางประเทศ ก็เดี๋ยวไอ้เข็มที่ 2 เนี่ยผมจะไปฉีดที่จอร์เจียอ้อแล้วก็พยาบาลเนี่ยที่ฉีดไฟเซอร์ให้ผมเนี่ยบังเอิญว่าเป็นคนไทยเหมือนกันนะครับ ก็เลย ได้ถ่ายคลิปมานิดนึงพอดีที่วัคซีน site นี้เนี่ยเขาจะไม่อนุญาตให้เราถ่ายวิดีโอนะครับผมก็เลยขออนุญาตพยาบาลที่เขามาฉีดให้นะครับแล้วก็ขอถ่ายมานิดนึงเก็บไว้เป็นความทรงจำนะครับชุมชนแถวนี้เนี่ยมันจะมีอยู่ที่เดี๋ยวผมจะเดินไปเนี่ยที่เขาเรียกว่า Little Thailand นะครับมันเป็นชุมชนที่คนไทยอยู่เยอะนะครับผมก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นเหตุผลหนึ่งที่ทำให้ผมเจอคนไทยตอนที่ไปฉีดวัคซีนในครั้งนี้นะครับก็เลยก่อนกลับที่พักเนี่ยเดี๋ยวผมไปเดินเล่นแถว Little Thailand นะครับแล้วก็อาจจะซื้ออาหารไปลองชิมนิดนึงว่า อาหารใน Little Thailand เนี่ยมันจะคล้ายๆกับอาหารในไทยหรือเปล่านะครับเห็นพี่พยาบาลเขาก็บอกว่ามันก็คล้ายๆกันนะครับ ตรงนั้นนะครับที่รถบัสเพิ่งไปจอดเนี่ยก็คือตรงที่ผมไปฉีดวัคซีนเนี่ยแหละครับก็คือผมก็นั่งรถบัสคันนี้มาครับ Q88 แล้วก็มาลงแล้วก็ฉีดวัคซีนตรงนี้ได้เลยนะครับมันก็มีที่ให้เราฉีดวัคซีนเลย นี่เดินออกมานิดนึงก็เจอตรง lab test แล้วนะครับเป็น test โควิดเนี่ยแหละครับก็ มาจอดข้างถนนอย่างนี้เลยนะครับแล้วก็มีให้ test ได้เลยก็สะดวกดีนะครับ เพิ่งกินมื้อแรกเสร็จไปนะครับ ก็คือเป็นมื้อเที่ยงของวันที่ 30 เนี่ยแหละครับ เมื่อวานนี้พอลงเครื่องแล้วมันเหนื่อยก็เลยไม่ได้กินอะไรนะครับ แล้วมาเช้านี้ก็ไม่ได้กินอะไรเหมือนกัน ก็มากินมื้อแรกก็เป็นอาหารไทยเลยนะครับสำหรับวันแรก รสชาตินี่ก็เหมือนที่อยู่ไทยเลยนะครับ พอดีร้านเมื่อกี้เนี่ยมันน่าจะเป็นร้านของคนไทยนะครับ เขาก็เลยทำรสจัดจ้านเหมือนของคนไทย อร่อยดีครับ ใครที่มาแถวนี้ก็มาลองชิมได้ครับ ร้านชื่อร้านข้าวแกงมาครับ เดี๋ยวผมขึ้น location ไว้ให้แล้วกันนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวผมต้องหาทางกลับไปที่ที่พักของผมแล้วนะครับ เพราะว่าตอนนี้เริ่มล้าแล้วนะครับ แขนเริ่มปวดแล้ว แล้วก็ตะกี้ก็เดินมาค่อนข้างไกลอยู่เหมือนกัน ก็เดี๋ยวพอถึงที่พักแล้วผมไปอธิบายเรื่องวัคซีนหรือว่าอะไรพวกนี้อีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวผมเดินทางกลับก่อนแล้วกันครับ มาถึงที่พักแล้วนะครับ เดี๋ยวผมเล่าสักนิดนึงแล้วกันครับว่าสิ่งที่ผมไปทำวันนี้เนี่ยที่ไปฉีดวัคซีนแล้วก็ได้ 100 เหรียญมาเนี่ยคืออะไรนะครับ ตอนนี้นะครับคือที่อเมริกาเนี่ยเขาฉีดกันไปเยอะมากแล้ว แต่มันจะมีคนบางส่วนเนี่ยที่เขายังไม่อยากไปฉีดวัคซีนกันอยู่ ไม่ว่าจะเป็นเหตุผลต่างๆ ที่เขาไม่เชื่อใจในวัคซีนหรือว่ายัง กลัวอะไรบางอย่างกันอยู่นะครับ ทางรัฐบาลเนี่ยเขาก็เลยออกนโยบายมาว่าจะให้มี incentive หรือว่ามีให้เหมือนแบบเป็นแรงจูงใจหรืออะไรอย่างนี้นะครับในการที่ให้คนไปฉีดให้เยอะมากขึ้นนะครับไอเปอร์เซ็นต์การฉีดวัคซีนเนี่ยของเขาจะได้มากขึ้น คราวนี้การฉีดวัคซีนใน New York City เนี่ยเขาจะมี incentive ตรงที่ว่าเขาจะให้เป็นพวกตั๋วเข้าชมพิพิธภัณฑ์ ตั๋วการเดินทางข้ามแม่น้ำหรือว่าเป็นอะไรประมาณนี้นะครับ แต่ว่าสิ่งที่ผมเลือกเนี่ยก็คือเอามา 100 เหรียญอย่างที่ได้บอกไปนะครับ โดยการที่จะได้ 100 เหรียญเนี่ยเราต้องไปฉีดวัคซีนที่จะต้องเป็นเหมือนกับ New York City Run Vaccine Site อะไรอย่างนี้นะครับ ไม่ใช่ว่าไปฉีดที่ไหนก็ได้ ผมก็เลยเดินทางไปที่ Queens Mall นะครับ เพื่อที่จะไปฉีดวัคซีนที่นั่น ก็ผมรับโดสแรกที่นี่นะครับ เป็นไฟเซอร์ ตอนนี้ก็ยังไม่มีอาการอะไรมากมายนะครับ แค่เริ่มปวดแขนนิดหน่อย แต่ว่าผมก็กินพาราเข้าไปแล้วนิดนึงครับ ก็เลยยังพอบรรเทาอาการปวดไปได้บ้าง แต่ว่าก็เริ่มเพลียๆนิดหน่อยนะครับ หลังจากนี้ก็คงจะไปพักผ่อนไปนอนหรือว่าไปทำอะไรอย่างนี้ให้ ที่มันไม่ได้เหนื่อยมากนะครับ วันนี้เป็นวันแรกของการที่ผมได้เที่ยวใน New York ก็ได้ไปเจออะไรมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นร้านอาหารไทยที่คนไทยทำแล้วก็ฝีมือเนี่ยใช้ได้เลยนะครับ รสชาติจัดจ้านแล้วก็เผ็ดเหมือนที่กินที่ไทยเลยครับสำหรับในคลิปนี้นะครับก็คงเพียงเท่านี้แหละครับ ผมเริ่มล้าแล้วเดี๋ยวไปพักก่อนนะครับ ใครชอบก็ฝากกดไลค์นะครับ แล้วก็ฝากกดติดตามเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องผมนะครับ แล้วก็ฝากกดแชร์ให้กับคนที่คุณคิดว่าน่าจะได้ประโยชน์จากการดูคลิปนี้ด้วยนะครับ ก็ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ